กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน FC ทุกๆคนนะครับผมเนาะวันนี้พอเที่ยงพาท่านผู้ชมเดินทางมาหาของป้าบังออนครับผม ป้าบังออนเป็นลูกหลานพญานาคครับผมเพิ่นฝันดีดีฝันว่าได้เนื้อเขาขนเนื้อมาให้เป็นรถพ่วงครับผมแล้วคุณยายที่เสียชีวิตไปพาไปเลข อยู่กลางตลาดมีตั้งแต่ผีคนโบราณครับผมแขวดำกกสวกอยู่ ได้3ตัว2ตัวจังๆแต่ว่าเรื่องราวสิเป็นจังไดตัวเลขสิเป็นตัวใดเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปสอบถามชัดๆกับป้าบังออนเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Star Channel V2 ด้วยนะครับผม
ค่ะป้าบังออนสวัสดีค่ะป้าบังออนสวัสดี
สวัสดีครับป้าบังออนสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้มาติดตามแนวทางความฝันกับป้าบังออนอีกคือเก่าเนาะ ได้ยินว่าป้าบังออนนี่ฝันอีกแล้วว่าซั่น ฝันว่าจังไหนเว้าให้ฟังแหน่คุณป้า
จ้าก็คิดว่าฝันดีเนาะฝันว่าย่าเฒ่านั่นเพิ่นมา แล้วเพิ่นก็พาไปเที่ยว ชมตลาดนั่นล่ะ
เสียงดังๆจังหน่อยด้วยครับคุณป้าบังออนครับ
บัดนี้ <laughs> เพิ่นพาไปเที่ยวตลาดก็เลยย่างเลาะไปตลาดนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะก็มีแม่ค้าหลายอยู่ดอกเพิ่นขายของย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆบัดทีนี้มีแต่เพิ่นใส่ชุดดำ คนนั่นคนที่ขายของในตลาดนั่น ข้อยก็ แนมเบิ่งแนมเบิ่งอยู่ เพิ่นก็ว่าเอ้าอันนั้นอันนี้บ่จ้าเพิ่นก็ถามเนาะ บ่จ้าแนมเบิ่งของเพิ่นน่ะมีแต่แดงๆดำๆเจ้าของก็ย้านคือกันแหล้วบัดแนมไปแนมมาย่าน่ะพาไปเที่ยว บัดนี้ ก็บ่กล้าเอาของนำเพิ่นดอกเพิ่นก็พาเลาะไปเรื่อยๆคือจั่งมีคลองมีสระมีหยังล่ะ มันก็แนมเบิ่งแนมเบิ่งเพิ่นก็ เลยอั่น บ่เอาอีหลีบ่นี่ก็อยากได้อยู่จ้าแต่ว่าหากบ่กล้ากินแหล้วของเจ้านี่มันเป็นจั่งใดข้อยก็บ่เคยเห็นยิ้มมามีแต่คนแขวดำๆ
คนแม่ค้านั่น
แม่ค้ามีแต่แขวดำๆแซวอยู่ ข้อยก็คิดย้านเอ้าย้านก็ย้านล่ะข้อยว่า ข้อยขอถามเจ้าแหน่ข้อยก็เลยว่า
ครับ
ข้อยทั้งย้านนี่ล่ะย้านก็ช่างขอถามเลยล่ะเอ้า ข้อยถามแหน่เลขสิออกจั่งใดข้อยว่า <laughs> ก็ตัดสินใจถามเลยทั้งย้าน เพิ่นก็ยิ้มใส่ทั้งแขวก็ดำปื้อๆอยู่เอ้า ถามเลยล่ะบอกให้แหน่เร็วๆแหน่ข้อยว่า เพิ่นก็ เอาไปติล่ะเพิ่นว่า433เอาไปเลยเพิ่นว่า
433
แม่นจ้ะ ย่าเฒ่านั่นก็จักพาข้อยไปไว้แล้วก็จักไปทางใด แล้วเพิ่นก็ว่าให้ท่าอยู่นี่ล่ะจักคราวเพิ่นว่าเจ้าของก็ทั้งย้านทั้งถามเลข บัดผู้หนึ่งมาอีก ผู้หนึ่งมาอีกก็แม่นอยู่บ่เพิ่นว่า เจ้าคือบอกหลานไปจั่งซั้นเพิ่นว่า เอ้า แม่นอยู่เพิ่นว่า ข้อยว่านี่มัน40เดะเพิ่นว่า อันอีกผู้หนึ่งนั่นมานำหมู่ผีนำกันนั่นล่ะเพิ่นเว้า
เพิ่นเว้าแย่งกัน
แย่งกันเว้าเพิ่นว่า40เดะนี่เพิ่นว่าเจ้าก็บอกหลาน ว่าตัวนั้นก็ข้อยก็ว่าตัวนี้เจ้าก็ว่าตัวนี้เพิ่นก็เถียงกันอยู่โอ๊ยข้อยใจสิขาดเด้ข้อยว่า ข้อยย้านเจ้าบ่ต้องย้านดอกเพิ่นว่า บ่ต้องย้านเพิ่นว่า ตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า ย่าเพิ่นพามานั่นพามาเอาโชคเอาลาภเพิ่นว่าความหมายเพิ่นนั่นนะย่าเพิ่นพาไปเพิ่นก็เลยว่าอั่นไปติล่ะเพิ่นว่าอีหล่าเมือเพิ่นว่า ย่าสิพาเมือเพิ่นว่า
ย่าเพิ่นเคยไปขายของอยู่ตลาดบ่ครับหรือจั่งได้พาไป
เพิ่นก็ไปอยู่สมัยโบราณนะย่านั่นเพิ่น
เอ้าเว้าอยู่นี่ย่าเพิ่นเสียแล้วบ่ครับ
เสียแล้ว
โอ
เพิ่
้
นเป็นคน เป็น จั่งใดล่ะเป็นผีแล้วที่เพิ่นพาไปแต่เพิ่นก็หลบพามาส่งอยู่เรือนคือเก่า
ค่ะ
โอ้ครับครับ เพิ่นพาไปเอาเลขแล้วเนาะครับ
เพราะว่า เพิ่นพาไปเอาเลข
ครับ
แต่เจ้าของผัดย้านแต่ว่าย้านก็กัดแข้วถาม
ค่ะ
ครับ
กัดแขวถามกัดแขวไปนำเพิ่น
กัดแข้วไปนำเพิ่นทั้งย้านตัดสินใจถามเพิ่น
ตัดสินใจตัดสินใจไปเลย ครับ
เพิ่นก็บอกมาจั่งซั้น
ค่ะ
ก็
เว้าง่ายๆถามเลขกับผีเนาะ
ครับผม
ถามเลขกับผีนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็
อันบาดนี้คุณป้าบังออนนี่ผมยินข่าวว่าเป็น เชื้อสายพญานาคเนาะครับเนาะ เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ
จ้า จ้าก็ ไปอั่นนับถือคือกัน
นับถือพญานาค
โอ้นับถือเพิ่นเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะ จ้า
งวดวันที่1พฤศจิกายนนี่เพิ่นมาบอกยังครับพญานาคนี่ครับ
งวดนี้เพิ่นบ่ทันมาหาดอกงวดนี้แต่ว่าย่าเพิ่นมีก็คือมีย่ามาหานำคือกัน
อุ้ยมียามาหาอยู่
ย่านี่ก็ เพิ่นก็อยู่นำเครือข่ายอันเดียวกันนั่นล่ะ
โอ้ครับ
จั่งซั้นล่ะคันผู้หนึ่งบ่มาก็ผู้หนึ่งมาจั่งซี้
ครับครับครับ
เพิ่นสิมาหาแบบนี้
เพิ่นมาหาอยู่งวดนี้ก็มาหาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกแต่ว่าเพิ่นพาไปเอา
ครับผม
เพิ่นพาไปเอาจ้า
เพราะว่าที่คนบอกอันป้าบังออนนี่ก็บ่แม่นคน
บ่แม่นคนเพิ่นเป็นผีผีย่า
ค่ะ
ผีย่าเฒ่าเดะเพิ่นพาไปนั่น
ผีย่าเฒ่าเนาะ
เพิ่นพาไปเอาเลขเอาเบอร์เพิ่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็คิดว่าคือสิโชคดีอยู่ดอก
ครับ
เพราะว่ามันเป็น ฝันดีอยู่
ฝันดีแนวใดครับผม
ก็ฝันดีก็คือได้เพิ่นให้เลขมาเลยติ
โอ้
เพิ่นบ่ได้ให้แปลบ่ให้ปริศนาคือคุเทื่อ
ครับ
ถามเพิ่นก็ให้เลย
ถามเพิ่นก็ให้
เนาะ
ครับ อันฝันขึ้นไหนครับนี่
ฝันเมื่อคืนนี่เมื่อคืนวานนี่
ฝันขึ้นว่านนี่เนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ FC ฝันขึ้นว่านนี่เป็นเลข3ตัวครับเอาย้ำให้ FC ฟังหน่อยครับผียาพาไปเอาเลขอยู่ในตลาดนี่ตัวไหนครับ
433จ้ะกับ40
433กับ40เนาะ
จ้ะ
ครับผม แนวทางครับพ่อเทือง
แนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับผม
จ้ะ
แต่ว่า FC เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่เด้เดี๋ยวนี้เขามีสองตัวได้ว่าซั่นอันนี้พอเที่ยงก็บ่ฮู้
ครับ
<laughs> เออ
เอาลองเบิ่งกับป้าบังออนเนาะครับเนาะ ครับผมมีหยังอีกฝันจังไดอีกครับบาดนี้
โอ้มันก็ฝันอยู่ตัวนี้ฝันอัน
ฝันว่าจังไดอีกป้า
ฝันว่าเพิ่น มันมีรถพ่วงนะรถพ่วง10ล้อนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นขนเนื้อมาให้
แสดงว่าเลขที่เข้าแล้วนี่
เพิ่นขนเนื้อมาให้
ครับ
ครับ
สองรถพ่วงนั่นล่ะ
อืม
ก็คิดว่าฝันเลขมันสิเข้าบ่ก็เลยว่าสิไปลงไสล่ะเนื้อเพิ่นว่าเดี๋ยวสิเลี้ยวกลับมาหาดอกเพิ่นว่า
ครับ
รถพ่วงนั่น
เพิ่นขี่กายไปแล้วแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยวกลับมาหา
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยวกลับมาหาเพิ่นว่า
ทะเบียนตัวไหนล่ะครับ จำได้บ่
ทะเบียนรถคันนั้นบ่203ทะเบียน
203
มันมีแค่สามตัวทะเบียนรถ10ล้อน่ะ
อื
203 ครับ
ม
FC เอาขอให้มีโชคใหญ่ครับเนาะแคปหน้าจอไว้เลยครับ
จ้ะ
อืม
ครับผม
อ้าวสิถามหยังอีกบ่บัดนี้จ้าป้อ
ค่ะเบิดแนวถามล่ะค่ะก็ผีโบราณแม่นบ่เขียว
ครับเอา
แม
ดำๆนั่น่คุณป้า
นแขวดำๆนั่นผีโบราณ
ครับ ตัวเลขไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ครับผม
ครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวตัวเลขของคุณป้าบางอ่อนเนาะครับผมเนาะ เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งอันใดอันนึงเหลืออีกบ่หลายมื้อหรอกครับผมอีกประมาณ2มื้อ3มื้อเนาะท่านใดชื่นชอบลองเอาพิจารณาเบิ่งครับผม433ผีผู้หนึ่งเพิ่นบอกแต่ว่าผีอีกคนหนึ่งเพิ่นว่าเอ้าข่อยคือเห็นเป็น40เจ้าก็ไปบอกหลานว่าเป็น433ก็เลยว่ามันเป็นเลข2ชุดบ่ป้าบางอ่อนแม่นบ่ครับผมเนาะ
จ้า
เป็น433 3ตัวบนแล้วก็40 2ตัวล่างแต่ว่า อีกมื้อนึงมาฝันอีกว่ามีรถพ่วงแก่เนื้อมาเต็ม ป้าบางอ่อนก็เลยถามว่าจะไปไสล่ะว่าซั่นโอ้เดี๋ยวข้อยสิกลับมาหาเอาให้เจ้านี่ละว่าซั่นเนาะครับผมแต่ว่าป้าบางอ่อนบอกว่าเห็นทะเบียนมันเป็น203ใครมักตัวใดชุดใดลองพิจารณาเองพอเที่ยงมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับผมเนาะท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่เด้อครับผมถือ3ตัวตรงๆ2ตัวจังๆกับตัวเลขของป้าบางอ่อนไม่ว่าจะเป็น433หรือว่า203ให้ถูกตรงเป๊ะๆเนาะครับผมเนาะได้มีเงินกันสมุทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าจะฝากไปใส่เด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้างขอบคุณป้าบังออนหลายๆครับ
จ้า
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าปราสาท ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้เชื้อติดไป ติดเหมือติดเนื้อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้น
ครับ
เป็นสั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอตาปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ตัวต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้ยุงเรียนนี่มา นี่คือไม้คูน นี่มันไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบ องค์เมตตามหาราบ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เดี๋ยวมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งซี้ ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา